คุณเป็นอะไรในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยววันนี้นะแม่witchwishนะคะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ ขอดูก่อนว่าลัคนาราศีอะไรนะคะที่มีสิทธิ์เกี่ยวข้อง 80% บ้างนะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ส่วนใครไม่มีนะคะก็จะตรงแค่ 30% ส่วนใครมีตรง 80 ค่ะ 44 24 นะคะ คนเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูค่ะ ต่อมาคนเกิด 10 20 30 นะคะ คนเกิดอยู่ในวันพฤหัสนะคะ ต่อมาค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะและสุดท้ายนะคะ 33 23 30 31 นะคะ คนที่เกิดอยู่ใน พฤษภกันมังกรนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าหัวข้อนี้นะ คุณเป็นอะไรกับเขานะคะ เดี๋ยวแม่จะขอเปิดคำถามให้เลยแล้วกันนะ ใครจะดูส่วนตัวนะคะ กดที่หน้าแม่นะคะ กดไปที่โปรไฟล์นะ ดูลิงก์ใต้โปรไฟล์นะคะ ส่วนใครที่ถามว่าแม่ตอบช้าไหม แม่ตอบภายใน1วันนะคะสำหรับคิวปกติ ส่วนคิวด่วนนะคะ แม่จะตอบภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องรออะไรนานนะคะ รออะไรนานมากมาย คิวด่วนคิวด่วนค่ะ ไม่ได้ดองเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า คุณเนี่ยเป็นอะไรกับชีวิตของเขานะ แม่คิดว่านะคะ คุณเนี่ยกับเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรือว่าสถานะเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เลย หรืออาจจะเป็น คู่รักนะคะ ในรูปแบบว่าให้ความรู้สึกคล้ายกับเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นคนรัก ก็คือไม่ได้มีความโรแมนติกอะไรใดๆเลยนะคะ ก็เริ่มจากความเข้าใจความใกล้ชิดนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของรุ่นพี่นะคะ หรือมีเพื่อนมาเป็นสื่อกลางนั่นเองนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเอาชนะใจเขาได้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณกับเขาเจอกันเลย เพราะคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นเหลืออยู่แล้ว มี energy ก็ค่อนข้างล้นนะคะ ซึ่งเขาอะชอบมากสำหรับคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณดื้อมากเกินไป ชอบเอาชนะเขาด้วยนะ เขาก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดใจ ตอนนี้อาจจะนิ่งๆกันไปหรือเปล่าคะ เพราะใบจบใบสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงความที่แบบตัวเขายังหวงสถานะอยู่นะคะ ไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนกันแน่เลยว่า ตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน คุณก็มักจะมีความกังวลใจว่าเฮ้ยเราเป็นคนคุยไหม พัฒนากันต่อได้ไหม เขาอยากไปต่อกับคุณหรือเปล่า คุณจะมีคำถามเหล่านี้อยู่ในหัววนๆซ้ำๆนะคะ เนื่องจากการกระทำของเขามันไม่ชัดเจน แต่คุณก็รู้แหละว่าเขามีใจเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่า แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ หากใครนะคะอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่แบบนี้นะคะ แม่มีการเปิดสอนอยู่นะคะ คอร์สเรียนคอร์สสอนนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบสดเนี่ยนะ ก็จะใช้เวลาเรียนทั้งหมดนะคะ 10 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ยกเว้นว่าใครอยากจะมาติวเพิ่มกับแม่อะไรแบบนี้ก็ทักทายกันมาได้นะคะสำหรับสดนะจ๊ะ แม่จะแถมนี่ไพ่ยิปซีไปด้วยนะคะ 1 กล่องนะคะ แต่เป็นกล่องใหญ่ขนาดก็จะเท่านี้นะคะ เพราะว่าแม่หากล่องใหญ่ตัวเองไม่เจอนะคะ ก็มูลค่าเนี่ยเกือบ1แบงค์เทานะคะ แล้วแม่ก็จะสอนเพิ่มด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูดวงมือถืออะไรแบบนี้เปิดเบอร์มงคลนะคะ แม่สอนเพิ่มด้วยค่ะสำหรับคอร์สสดนะ นอกจากเรียนไพ่ยิปซีคุณก็จะได้ของแถมไป ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอ่ะไม่อยากได้ของแถมหนูอยากจะเรียนแค่ไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะ78ใบสอนอ่านแล้วก็หนูไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ แม่มีอัดแบบคลิปไหมแม่มีสอนแบบอัดคลิปเหมือนกันนะคะ แบบแห้งนะ ราคาเบาๆค่ะ2ใบเทาเท่านั้นนะ คุณก็จะได้แบบฝึกหัดนะคะ และคุณก็จะได้บทเรียนรู้นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนะคะนะก็สอนค่อนข้างที่จะใช้เวลาเรียนเหรอ จริงๆ ถ้าตั้งใจเรียนจริงๆนะเธอใช้ประมาณแบบวันเดียวอ่ะ เธอสามารถที่จะเรียนเป็นแล้วเพราะแม่อัดคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ2ใบเทาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่เกิดอยู่ในตุลมีน มังกร กุมนะคะ4ลัคนาราศีนี้เท่านั้นนะคะ เพราะแม่เปิดดาวมาเรียบร้อยแล้วว่า คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไวนะคะ สามารถที่จะมาเอาโปรนี้ได้ไม่ถึง2ใบเทาค่ะสำหรับคลิปแบบอัดสอนเอาไว้นะคะ คลิปแห้งนั่นเองนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเขารู้สึกไงกับหนูค่ะแม่แม่พูดเยอะ อ่ะ Page of Pentacles นะคะ ต่อมา The Fool ค่ะ ต่อมา The Chariot นะคะ แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ได้ Ten of Cups นั่นเองนะ เขาค่อนข้างที่จะรักคุณ คุณคือหัวใจของเขาและ คุณคือคนในครอบครัวเขาและที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุด ถึงแม้ว่าการกระทำของเขานะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจได้ และเขาเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่แบบคุณรู้สึกว่าปลอดภัยที่จะอยู่ด้วย แต่มันน่าท้าทายดีนะคะ ส่วนตัวเขานะคะก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่ดิวยากมากนะ เพราะว่าคุณมั่นใจในตัวเองไง แล้วคุณอ่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างแซ่บนะคะ เข้ากันได้ขนาดไหน เข้ากันเนี่ยมีคอนฟ lict นะคะ จะมีอะไรที่ไม่ลงรอยกันค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความที่แบบคุณแสบซนนะเธอ เขาก็เลยอ่ะอยากจะให้คุณอ่ะมาเป็นคนของเขาไงนะคะ ความท้าทายน่ารักน่ารักของคุณเนี่ยแหละ ที่ทำให้เขารู้สึกดีและอยากจะไปต่อคุณค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการแบบงอนกันไปงอนกันมา แต่ท้ายที่สุดอะไพ่ครอบครัวมันขึ้นนะ ความสัมพันธ์ของคุณอะสามารถที่จะไปไกลถึงขั้นแบบอยู่ด้วยกันได้จ้ะ ใครชอบคำทำนายนี้นะคะ เคลมคำทำนายได้เลยนะ พิมพ์คำว่าเคลม witch witch นะคะ ส่วนใครไม่ชอบรู้สึก energy ไม่ตรง พิมพ์คำว่าหมาจ้ะ
อะคนรักหายหรือเปล่า อยากได้เขาคืนใช่ไหม แต่ไม่อยากจะทำพิธีกรรมเลยแม่ มันมีไหมคะ ที่แบบเขาจะกลับมาเองถ้าเกิดมีบุญสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่บอกให้ฟัง ขอเล่าไปด้วยติดขนตาไปด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ใช้ Versado นะคะ ก็ฉันเขียนเอาไว้เลยว่าเบอร์ 18 นะคะ เบอร์แบบจะยาวหน่อยสำหรับสายฝ่อนะจ๊ะ อันนี้เปิดมาจะเป็นน้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะติดให้ดูนะ ระหว่างเล่าให้ฟังนะ ใครนะคะที่คนรักหายไปนะ ขอแค่แบบว่าไม่เกิน 3 เดือนแล้วกัน สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ แล้วก็จะเห็นผลค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เร็วมากอะเธอ แต่ว่าเห็นผลจริงๆ อ่ะ อันนี้นะคะ ดูนะ มันจะมี up and down ใช่ไหมอ่ะ up นะคะ ดู มันจะมีแบบน้องจุดๆสีน้ำเงินนะเธอ เธอก็ใส่ไปอย่างนี้ เวลาที่ คนรักของเราหายไป ไม่ว่าจะใช้ได้สำหรับทั้งคนคุยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นแฟนกันนะคะ ถ้าแฟนกันอะจะเห็นเร็วกว่าคนคุยนะเธอ ถ้าคนคุยอะเธอจะเห็นช้าหน่อยนะ อ่ะ เวลาติดนะคะ เห็นป่ะว่าสีฟ้านะคะ อยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ เนี่ย เอาให้หันเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ถ้าเกิด คุณนะคะ มีกำลังทรัพย์เท่าไหร่อ่ะ แม่อยากจะแนะนำว่าให้ลองทำบุญนะคะ ตักบาตรในเวลาเช้า อ่ะ คุณอาจจะต้องใช้ความขยันนิดนึงเธอ เพราะว่าเธอทุนทรัพย์น้อย แล้วเธออ่ะไม่อยากที่จะแบบทำพิธีกรรมอะไรใดๆใช่ไหม เพราะว่ามีความกลัวว่าทำแล้วจะไม่เห็นผลแม่ อ่ะ สำหรับชาวพุทธใส่บาตรตอนเช้าค่ะ เวลาที่เราใส่บาตรเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ 1 ก็คือกับข้าวอาหารคาวหวานแบบที่เราชอบเลย คุณชอบอะไร อย่างเช่น แกงเขียวหวานไก่นะคะ ข้าวเปล่านะคะ อ่ะ แกงถุง1นะคะ ข้าวสวย1นะคะ ข้าวสวยขอเป็นข้าวสวยแบบข้าวขาวอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่แบบพวกน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ และอย่างที่3เนี่ยที่ต้องใส่ลงไปนะคะ หลังจากน้ำเปล่าเนี่ยก็จะต้องเป็นขนมหวาน ขอเป็นขนมหวานที่หวานมากๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกขนมแบบ ฟักบวชอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ชื่ออะไรนะ กล้วยบวชชีอะไรประมาณนี้นะคะนะ ถ้าเกิดเป็นกล้วยบวชชีก็ขอแบบหวานๆ หรือไม่ก็คุณทำขนมอะไรเองได้ คุกกี้ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เอา low sugar นะเธอ เพราะว่าไอ้ความหวานเนี่ยแหละเธอที่จะทำให้ความรักของเธอเนี่ยหวาน ตอนที่เธอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ปิดด้วยของหวานใช่ไหม เธอก็อธิษฐานเลยขอให้ เอาพูดคำว่าข้าพเจ้านางสาวจุดๆๆนะคะ หรือนายจุดๆชื่อเราเองนะคะ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด สถานที่เกิด เบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปด้วย เพราะว่าในสมัยใหม่นี้นะคะ บางทีแบบอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน บางทีเขตอะไรติดกัน อาจจะมีคนชื่อเหมือนเธอ หรืออาจจะแบบแย่กว่านั้น ซวยกว่านั้น คือมีคนเกิดวันเดียวเธอจ้ะ แล้วชื่อเหมือนเธอ อ่ะ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอาให้มันเป๊ะๆเลย เอาเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะคะ ก็ เทพเจ้า อันนี้ในความแบบใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ในความเชื่อเนี่ยก็อาจจะมีการติดต่อเร็วกว่า เพราะว่าเคยให้ใช้วิธีนี้นะคะกับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็บอกว่าเฮ้ยมันไวมากเลยแม่หนูไม่เคยเจอเจ้าไหนที่เขาบอกว่าให้ใส่เบอร์มือถือลงไปอ่ะเจ้าแม่นี่แหละนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ คุณอธิษฐานเลยหลังจากที่พูดข้อมูลไปหมดแล้วนะ ขอให้ดิฉันนางสาวจุดๆนะคะ กับนายจุดๆรักกันแบบใดก็บอกไปนะคะ ภาวนาจากใจจริงแล้วก็ในช่วงนั้นนะคะ คุณห้ามไปคิดเลยนะว่าแบบเฮ้ยมันจะได้ไหมอะไรแบบเนี้ยอ่ะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นว่าให้เขากลับมาให้เขากลับมากลับมารักคุณแบบไหนนะคะ จินตนาการไปในหัวเลยนะ แล้วก็จดเวลาไว้ด้วยนะคะว่าคุณใส่บาตรอะในเวลาไหนสมมุติว่าเป็น6โมงเช้า6โมง10นาทีอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็ทำในช่วง6โมง10นาทีเช่นเดียวกันนะคะทำแบบนี้ติดต่อกันนะคะ3เดือนเต็มไม่ขาดนะจ๊ะแล้วคุณจะเห็นผลอย่างแน่นอนบอกเลยว่าคนที่เคยเป็นแฟนกันแฟนเก่าเนี่ยจะเห็นผลเร็วมากกว่าคนคุยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เรากรวดน้ำเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยว่ากรวดน้ำขอให้กรวดให้เทวดาประจำตัวของเราคนเดียวสำหรับการใส่บาตรครั้งนี้นะไม่ต้องกรวดให้เจ้ากรรมนายเวรนะเธอไม่อย่างนั้นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแหละเธอ จะสะพรึงจะอาจแบบมาทำให้ความสัมพันธ์คุณอะ แย่ลงอันนี้คือเป็นวิธีการแก้นะคะในการผูกดวงด้วยตัวคุณเองจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเรียกว่าผูกดวงหรอกเหมือนแบบ เคยได้ยินป้าใส่บาตรร่วมกันอะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกับว่าคุณกับเขาอะใส่บาตรร่วมกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะให้แค่เทวดาประจำตัวของคุณคนเดียวไม่ใช่ของเขาด้วยนะอ่ะลองไปทำดูนะคะทำเสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้างใครทำครบ3เดือนแล้วนะคะบอกแม่วิชวิตหน่อยนะคะอยู่ในช่องมากับบูนะคะเพราะว่าแม่จะแบบรีวิวของด้วยในช่องนี้นะจ๊ะรับงานรีวิวในช่องนี้แต่ว่าของเนี่ยเป็นของดีจริงๆคือฉันชอบจริงหลังจากที่เขาแบบให้ฉันรีวิวคือฉันก็ไปซื้อเพิ่มเองจ้ะสวย